วัดอรัญญิกาวาสจังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่คงสภาพได้สมบูรณ์เท่ากับวัดมหาธาตุในจังหวัดราชบุรี บรรยากาศภายในวัดสงบร่มรื่น อยากเห็นวัดเก่าแก่ที่มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แนะนำวัดอรัญญิกาวาสจังหวัดราชบุรีครับ
วันนี้เรามาที่วัดอารัญญิกาวาสนะครับ
วัดนี้ตั้งอยู่ตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชม และกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
วัดอรัญญิกาวาสนะครับ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนิกาย ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองราชบุรีนะครับ ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือในที่ราบของท้องทุ่ง เขางู ซึ่งเป็นสมรภูมิรบระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพกรุงศรีอยุธยาหลายครั้งเลยนะครับในอดีต
ไหว้พระในโบสถ์กันครับ
ภายในพระอุโบสถนะครับ ก็มีพระประธานปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 4 ศอก สูง 6 ศอก เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ถือบุญปิดทอง สันนิษฐานว่าภายในองค์พระประธานนี้ จะมีพระพุทธรูปหินแดงสมัยลพบุรีประดิษฐานอยู่ พระอุโบสถหลังนี้เป็นพระอุโบสถเก่านะครับ มีขนาดกว้าง 3 วา 2 ศอก หรือ 7 เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2438 ผู้ก่อสร้างอุโบสถคือ พระธรรมจรัญญานุกูลมนตรี หรือจำเริญบุรณศิริ
นมัสการพระปรางกันครับ
องค์พระปรางนี้จะอยู่ด้านหลังโบสถ์หลังเก่า เป็นปรางขนาดสูงใหญ่ มีระเบียงล้อมรอบ เดิมมีปรางเป็นบริวารล้อมรอบทั้ง4ทิศ แต่ปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่ปรางองค์นี้องค์เดียวนะครับ คือปรางทางทิศเหนือ ลักษณะเช่นนี้เหมือนปรางที่วัดมหาธาตุ ในจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ ครั้งหนึ่งมีการบูรณะองค์พระปรางได้พบพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปทองคำขนาดหน้าตักกว้าง 8-10 นิ้ว บริเวณระเบียงคดรอบองค์พระปรางนี่นะครับ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลปะลพบุรี โดยมีการโบกปูนทับอีกชั้นหนึ่งจำนวน 41 องค์ครับ พอออกมาจากระเบียงคดของพระปรางนะครับ ก็จะพบกับพระพุทธไสยาสน์ พระพุทธไสยาสน์องค์นี้นะครับทำด้วยหินแดงก้อนใหญ่ เรียงก่อเป็นรูป พุทธบรรทมตะแคงขวายาวประมาณ 12 ศอกเศษนะครับ คือ 6 เมตร ส่วนพระพุทธไสยาสน์เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2030 ถึง 2035 มีความยาว 15 วา ทำการบูรณะซ่อมแซมโดยการสร้างครอบองค์จริง มีความยาว 30 วา ปัจจุบันโบราณสถานในวัดอรัญญิกาวาสนี้ได้มีการดำเนินงานทางโบราณคดีและบูรณะตามหลักวิชาการอย่างถูกต้อง ภายใต้การควบคุมของสำนักงานศิลปากรที่ 1 จังหวัดราชบุรีไปบางส่วนแล้ว เช่น พระปรางประธาน ระเบียงคด และวิหารพระพุทธไสยาสน์เป็นต้น สำหรับเวลาปิดเปิดของวัดอรัญญิกาวาสนะครับ จะเปิดตอน 7 โมงเช้า และปิดตอน 6 โมงเย็นของทุกวันนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ